สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันเช่นเดิมนะคะสำหรับใน สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ หน่วยการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปเรียนกันในหน่วย การคมนาคมค่ะ การคมนาคมก็คือ การเดินทางนะคะ การเดินทางจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ จุดประสงค์ของการเดินทางก็อย่างเช่น เราจะไปเที่ยว การค้าขาย หรือเราจะไปเยี่ยมญาติ การติดต่อ การเดินทางก็มีอยู่ สาม วิธีนะคะ อย่างเช่นทางบกนะคะ การเดินทางมีอยู่ สาม วิธีค่ะ หนึ่ง ทางบกก็อย่างเช่นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ สอง การเดินทางมีอยู่ สาม วิธีค่ะ หนึ่ง การเดินทางทางบกก็อย่างเช่นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ สอง การเดินทางทางอากาศ ก็อย่างเช่นเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และ สาม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการเดินทาง สาม การเดินทางทางน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นเรือชนิดต่างๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับยานพาหนะที่ใช้เดินทางในทางน้ำค่ะ ยานพาหนะที่ใช้เดินทางในทางน้ำนะคะเด็กๆ ก็อย่างเช่น เรือสำเภา เรือพาย เรือหางยาว เรือใบ เรือดำน้ำ เรือหางยาว แล้วก็รวมไปถึงแพด้วยนะคะ เป็นเรือแพค่ะเด็กๆ แพก็จะใช้ไม้ในการทำหรือใช้อุปกรณ์ที่เบานะคะ ทำ เดี๋ยวเด็กๆไปดูภาพนะคะ เรือแพ ในสมัยก่อนนะคะเด็กๆ การเดินทางทางน้ำ ในสมัยก่อนนะคะเด็กๆ การเดินทางทาง ในสมัยก่อนนะคะเด็กๆ ในสมัยก่อนนะคะเด็กๆ การเดินทางทางน้ำถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดเลยค่ะ เพราะในสมัยก่อนไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ เขาก็จะใช้เรือนะคะในการเดินทาง เพราะว่า ถ้าเดินทางทางบกนะคะ ก็จะพบกับป่าทางลาดชันภูเขา ก็เลยเลือกที่จะเดินทางในทางน้ำ เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ มีการค้าขาย อย่างเช่นมีเรือสำเภาจากประเทศอื่นนะคะ มาบรรทุกสินค้ามาที่ประเทศของเรา มีการติดต่อซื้อขายกับต่างประเทศ การใช้เรือนะคะ ในสมัยก่อนมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องติดต่อการค้าขาย แล้วก็เดินทางได้สะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วยิ่งกว่าเดินทางทางบกค่ะ เพราะสมัยก่อนไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ ต้องใช้เท้าในการเดินป่าหรือก็ เพราะสมัยก่อนนะคะ ไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ เราต้องเดินเท้าค่ะเด็กๆ เดินเท้าในการที่จะย้ายจาก เราต้องใช้เท้าในการเดินทาง ก็จะทำให้ล่าช้านะคะ หรืออาจจะมีเกวียน แล้วก็มีควายในการขับเคลื่อน หรือว่าขี่ม้านะคะ การเดินทางทางน้ำจึงมีความสำคัญมากเลยค่ะ เมื่อสมัยก่อน สมัยก่อนนะคะ การเดินทางก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมาก เพราะว่าไม่ต้องมาเดินทางบนบกนะคะ เพราะว่าบนบกในสมัยก่อนจะมีป่าเยอะ แล้วก็พื้นที่เป็นภูเขาทางลาดชันทำให้การเดินทางช้านะคะ ยานพาหนะทางน้ำมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่น เรือพาย เรือหางยาว เรือใบ เรือสำเภา เรือดำน้ำ รวมไปถึงแพด้วยนะคะ แพ เราก็ สามารถที่จะลอยน้ำได้ อย่างเช่นเราใช้แพที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ ก็สามารถที่จะลอยน้ำได้ค่ะ